สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเซมบูมบอลเต็งเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เข้าสู่วันเสาร์นะครับผมที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะฮะ ฟุตบอลลีกใหญ่ๆ อาจจะยังไม่เริ่มเตะครับ แต่ว่าก็เริ่มมีฟุตบอลลีกรองๆนะฮะ เตะกันแบบเยอะขึ้นแล้วนะครับ อย่างอาทิตย์นี้ครับ ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษก็จะเริ่มเตะกันเป็นแมตช์แรกแล้วด้วย รวมถึงฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยนะครับผม ก็ถ้าคอมมูนิตี้ชิลด์เตะเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าฟุตบอล Premier League อังกฤษใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคอบอลเตรียมตัวไว้ได้เลยนะฮะ แต่ก่อนจะไปดูข้อมูลกันครับ ฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับผมกดติดตามช่องเซียนบูมบอลเต็งเอาไว้ให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดครับผมก็อยากให้ติดตามกันไปด้วยอีกช่องทางหนึ่งครับสำหรับการรับทีเด็ดรายวันนะฮะผมแจกทุกวันใน ไลน์ แอดนะครับรวมไปถึงการสมัครร่วมกิจกรรมชิงเงินหมื่นบาททุกวันด้วยนะฮะโอ้ตรงนี้นี่ใครเป็นสมาชิกกับผมคุ้มจัดๆเลยนะครับยังไงก็แอดมาได้ละกันที่ แอดบอมแปดสิบแปดนะครับผมผมจะบอกว่าช่องผมเนี่ยอยู่มานานแล้วนะฮะ สองสาม ปีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความน่าเชื่อถือนะฮะเราเป็นครอบครัวเดียวกันได้อย่างแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลฟุตบอลวันนี้กันดีกว่าครับผมมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างตามมาเลยครับเริ่มจากคู่เตะเร็วสุดก่อนเลยครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า หกโมงครึ่งนะครับลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดแอลเลนโรดต้อนรับการมาเยือนของพอร์ตสมัธนะครับผมโดยทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยฤดูกาลก่อนครับจบเป็นอันดับสามของลีกนะครับผมโอ้น่าเสียดายนะฮะไม่ได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติครับแล้วก็ต้องไปเตะเพลย์ออฟซึ่งก็แน่นอนครับไม่ผ่านนะฮะก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันครับที่เลื่อนชั้นขึ้นไปแทนในโควต้าทีมที่สามนะครับผมก็ขณะที่ทางฝั่งของปอร์ตสมัธนะครับผมอันนี้ทีมน้องใหม่ครับน้องใหม่แต่หน้าเก่าครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทีมที่พวกเราแฟนบอลคุ้นหูคุ้นตาอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าฤดูกาลนี้ครับเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาจากลีกวันนะครับจากการที่พวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์ลีกลีกวันนะฮะเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าจะ กลับไปสู่ Premier League ได้เมื่อไหร่นะครับแต่อาจจะยากหน่อยนะถ้าเกิดจะขึ้นในปีนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แน่ครับโดยผลงานช่วงพรีซีซั่นนะครับที่ผ่านมาของทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดก่อนละกันเจ้าถิ่นนะครับมีอุ่นเครื่องอยู่ไม่กี่นัดเท่านั้นเองนะฮะพวกเขาเนี่ยอุ่นเครื่องแค่สองเกมเท่านั้นครับก็บุกไปชนะฮาโรเกต สามศูนย์ ครับแล้วก็เปิดบ้านชนะบาเลนเซีย สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าอุ่นเครื่องค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวขณะที่ปอร์ตสมัธครับผมอุ่นเครื่องแบบแน่นๆจุกๆครับห้านัดเลยครับในช่วงพรีซีซั่นชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมผลงานก็ถือว่ากลางๆนะฮะเอาตรงๆพรีซีซั่นอาจจะวัดอะไรไม่ได้มากครับมันเป็นเหมือนการลองทีมกันซะมากกว่าครับ ทั้งคู่เจอกันครั้งหลังสุดเลยครับ นู่นครับ ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับผมเมื่ออาปีฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ครับ นานมาแล้วครับผม ซึ่งครั้งนั้นเป็นลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะในเกมเหย้า หนึ่งศูนย์ ที่ไอร์แลนด์โรดนะครับ เกมเยือนเสมอ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ คราวนี้มาพูดถึงตัวผู้เล่นกันบ้างครับทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นเนี่ยได้ขายทางด้านของซิเซนซิโอซัมเมอร์วิลเนี่ยให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้า ล้านยูโร ดังนั้นเนี่ยในกราบซ้ายครับผมอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสักหน่อย แต่ทางด้านของวิลเฟรดจินอนโตครับนักเตะวัย ยี่สิบ ปีนะฮะจากอิตาลีชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังอยู่กับทีมนะ ยังไม่ย้ายไปไหน รวมถึงดาวยิงของทีมอย่างโจเอล พีโรนะครับผมก็ยังอยู่กับทีมเช่นกัน ฤดูกาลก่อนนี้ยิงไป สิบสี่ ลูกเลยนะครับ เฉพาะในลีกอย่างเดียว รวมถึงกองกลางอนาคตไกลครับ อย่างทางด้านของจอร์จินโย รูเทอร์นะฮะ นี่ลีดซื้อจากทางด้านฮอฟเฟนไฮม์เมื่อฤดูกาลก่อน ยี่สิบแปด ล้านเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ลีดเนี่ยลงทุนแบบแพงมากๆฮะส่วนในตำแหน่งอื่นๆก็ยังอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงรับอย่างทางด้านของเอ็มพาดู จูเนียร์ ฟีโป้นะฮะ รวมไปถึงผู้รักษาประตูครับผมอย่างเอียนเมซีเย่นะฮะ ก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหนครับ นี่ผมไปแอบดูมาเนี่ยลีดตัวหลักๆก็ขายเพียงแค่ตัวเดียวเองนะฮะ ที่เหลือเนี่ยอยู่กันแบบครบจริงๆครับแม้แต่ตัวเก่าอย่างแพทริกแบงฟอร์ดเนี่ยก็ยังอยู่กับทีมนะฮะ เออ บางคนคิดว่าไปแล้วนะครับ ยังอยู่นะครับ ขณะที่ทางพอร์ตสมัธครับผมฤดูกาลนี้มีการเสริมทัพมาไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ตัว big name อะไรนะครับผม ก็มีเสริมกองหลังออสเตรเลียมาหนึ่งตัวอย่างยาคอบฟาเรลนะครับ จากเซ็นทรัลโคสต์มารีเนอร์ แต่ว่านัดนี้ก็จะมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่ายังไม่สามารถลงสนามได้นะครับ ก็มีนักเตะเจ็บอยู่บ้างครับ สองสาม ตัว แต่ไม่ใช่ตัวหลักอะไรของทีมสักเท่าไหร่แต่ว่าน่าเสียดายนะ ตัวหลักของทีมเมื่อฤดูกาลก่อนอย่างอาบูกามาร่านะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นนักเตะของปอร์ตสมัตนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยยืมมาจากนอริชซิตี้นะครับผมฤดูกาลนี้ก็ต้องส่งคืนกลับไปนะฮะ โอ้ฟอร์มดีด้วยสิเรื่องของเรื่องนะครับ นอกนั้นที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับผม โดยเฉพาะกองหน้าทีมชาติออสเตรเลียอย่างคูซินิเยงกี้ ถ้าใครได้ดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะฮะ หรือว่าฟุตบอลเอเชียนคัพจะเห็นเจ้าตัวนะครับผม เล่นให้กับทีมชาติออสเตรเลียเป็นตัวหลักเลยครับ ซึ่งถึงแม้ว่าชื่อชั้นของทั้งสองทีมนะครับในสายตาแฟนบอลอย่างเราๆ มันก็เหมือนกับว่ามันสูสีศักดิ์และสีเท่าๆกันครับ แต่อย่าลืมครับว่าพอร์ตสมัธเนี่ย โอ้โห ลงไปนานมากนะครับผม คือแบบหายไปแบบหลายปีครับเป็นเกือบสิบปีเลย ถึงจะเพิ่งได้แบบลืมตาอ้าปากกลับมานะครับ ขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดยังโดดไปโดดมาสลับระหว่างเดอะแชมเปี้ยนชิพกับทางด้านของฟุตบอล Premier League อยู่เลยนะครับ คืออยู่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงมากกว่าพอร์ตสมัธมากกว่าในช่วงประมาณ ห้าถึงสิบ ปีหลังนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือผมมองว่าด้วยศักยภาพทีมครับผมลีดส์ยูไนเต็ดมีมากกว่า ความเก๋ามีมากกว่าครับณวินาทีนี้จริงๆดูแค่ตัวผู้เล่นอย่างเดียวถ้าใครว่างไปนั่งดูนะโอ้ตัวผู้เล่นคุณภาพนี่แบบเกรด A กับเกรด C เลยครับต่างกันค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับแถมลีดส์เองเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในระดับที่พร้อมจะเลื่อนชั้นไปสู่ Premier League ได้เสมอครับเกมในบ้านเกมเปิดสนามครับเจอพอร์ตสมัธโอเคละแชมป์ลีกวันอาจจะไม่ธรรมดาแต่ยังไงพวกเขายังเหนือกว่าผมเชื่อว่าสามคะแนนจะอยู่ที่ทางฝั่งเจ้าบ้านยุงทองครับอัตราต่อรองเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับถ้าเกิดคิดในแง่ร้ายอย่างมากก็เสียครึ่งแต่ลุ้นกินเต็มวันนี้สามแต้มแน่ๆนะฮะจะหนึ่งจะสองจะสามเท่านั้นเองนะครับผมหมายถึงว่ายิงประตูนะเอออ่ะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมขออยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์ยูไนเต็ดละกันนะครับขอเลือกราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับผมก็ดูแล้วเต็มที่เสียครึ่งครับแต่น่าจะกินเต็มนะฮะ ถัดมาคราวนี้ขออนุญาตไปดูฟุตบอลนอร์เวย์กันบ้างนะครับเวลาห้าทุ่มตรงครับไวกิ้งเจ้าบ้านเปิดบ้านเจอกับโบโดกริมนะครับผมซึ่งทีมเยือนก็เป็นแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับผมขณะที่ไวกิ้งเนี่ยจบเป็นอันดับสี่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยทีมระดับไวกิ้งเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ในลีกนอร์เวย์เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าช่วงประมาณ สามสี่ ฤดูกาลหลังเนี่ยฟอร์มก็ drop ลงไปถ้าใครได้ติดตามฟุตบอลลีกรองๆแบบนี้มาแบบเป็นสิบปีขึ้นนะครับไวกิ้งนี่เป็นทีมระดับแนวหน้าของลีกเลยนะฮะก่อนที่จะฟอร์มตกไปในช่วงหลังๆซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันครับผมของฟุตบอลลีกนอร์เวย์เนี่ยเตะมาแล้วสิบแปดนัดนะครับขณะนี้เนี่ยทางฝั่งทีมเยือนโบโดกลิมครับนำเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมเลยสิบแปดนัดมีสี่สิบแต้มครับยิงสี่สิบเอ็ดเสียสิบหกนะครับผมประตูได้เสียตอนนี้เนี่ยบวกอยู่ยี่สิบห้าลูกส่วนไวกิ้งครับตามมาห่างๆอย่างห่วงๆครับรั้งอยู่ที่อันดับสามนะครับสิบเจ็ดนัดมีสามสิบสองคะแนนยิงสามสิบเสียยี่สิบประตูได้เสียบวกสิบลูกครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดไวกิ้งเนี่ยเอาชนะทางด้านของโบโดกลิมได้สมมุตินะครับผมหรืออย่างน้อยขอแค่เสมอก็ได้ถ้าเสมอเนี่ยพวกเขาจะแซงบรานนะฮะคือเป็นอันดับสองทันทีนะครับแต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียจะดีกว่านะครับแต่ถ้าชนะนี่แต้มแซงเลยนะฮะผลงานของไวกิ้งก่อนนะฮะเจ้าถิ่นห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับแต่จุดเด่นเลยคือเกมเหย้าครับพวกเขาชนะคู่แข่งในบ้านตัวเองมาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฮามคามโรเซนบอร์กคริสเตนซุนหรือว่าโมในนัดล่าสุดครับผมก็โดนไวกิ้งตบมาแล้วทั้งสิ้นนะครับไม่ธรรมดานะถือว่าน่ากลัวเลยครับส่วนทางฝั่งของโบโดกลิมครับก็ฟอร์มดีตามทรงอยู่แล้วนะทีมระดับลุ้นแชมป์นะระดับเต็งจ๋าหกนัดหลังสุดครับผมพวกเขาไร้พ่ายจากการชนะห้าและเสมอหนึ่งนะครับแต่ถ้าพูดถึงผลงานเกมเยือนห้านัดหลังสุดเนี่ยก็มีสะดุดอยู่บ้างนะชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับมีแพ้ซันเดฟยอร์ดไปหนึ่งเกมด้วยนะครับผม ทั้งคู่เจอกันนะครับผมในฤดูกาลนี้เจอกันแล้วแมตช์หนึ่งครับเป็นโบโดกลิมเปิดบ้านเอาชนะไวกิ้งไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ถ้าเป็นฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันเลยนะครับไวกิ้งเล่นในบ้านชนะ สามสอง โบโดกลิมเล่นในบ้านชนะ ห้าหนึ่ง ครับ นี่เหมือนบ้านใครบ้านมันที่แท้ทรูเลยนะฮะ แล้วผมไปดูสถิตินะครับผมการที่ไวกิ้งเนี่ยเปิดบ้านเจอกับโบโดกริมถือว่าชนะได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะ ไม่ค่อยเสมอด้วยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชนะก็แพ้ไปเลยครับ ส่วนสภาพผู้เล่นวันนี้คร่าวๆครับไวกิ้งเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานนิโคลัสเดียกอสติโนนะฮะผมกองกลางทีมชาติออสเตรเลียครับรวมไปถึงฟรังโกลีโนนะฮะกองหลังทีมชาติออสเตรเลียอีกหนึ่งรายด้วยนะครับ เนื่องจากทั้งสองตัวยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ฮะวันนี้เจ้าถิ่นก็จะนำทัพมาโดยสลัตโกทรีพิชครับผมกองหน้านอร์เวย์นะฮะที่เป็นดาวยิงของทีมครับฤดูกาลนี้ก็ยังเล่นดีเหมือนเดิมยิงเจ็ดจ่ายหกแล้วนะครับผ่านมาครึ่งฤดูกาลปีก่อนฤดูกาลก่อนเนี่ยยิงสิบสามจ่ายสิบนะครับแล้วก็เป็น Man of the Match เมื่อนัดที่แล้วด้วยครับสำหรับนักเตะหมายเลขสิบของทีมก็ส่วนใหญ่ไวกิ้งเนี่ยจะเป็นนักเตะนอร์เวย์ครับแล้วก็เป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ตัวเองแทบจะทั้งนั้นเลยนะครับถือว่าเป็นทีมที่แบบถนัดในเรื่องของอาการสร้างตัวผู้เล่นนะฮะขึ้นมาจากเยาวชนนะครับแล้วก็จะผสมผสานกับนักเตะต่างชาตินิดหน่อยในแถบสแกนดิเนเวีย ส่วนทางฝั่งของโบโดกริมครับผมก็มีภารกิจเพิ่งจะจบไปนะฮะในส่วนของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบอ่า qualify หรือว่ารอบคัดเลือกนะครับแล้วก็ผลงานดีด้วยนะบุกไปเอาชนะจากกิโลเนียของโปแลนด์ได้ก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับเกมหน้าช่วงกลางสัปดาห์เดี๋ยวต้องมีกลับมาเปิดบ้านเจอกับจากกิโลเนียด้วย สภาพตัวผู้เล่นของโบโดกริมนะครับฤดูกาลนี้ก็จริงๆเคยพูดไปแล้วว่าสภาพดีครับมีการเสริมทัพดีตัวผู้เล่นตัวหลักยังอยู่กันครบด้วยนะครับแล้วการเสริมทัพของพวกเขานี่ถือว่าเสริมฉลาดนะครับเป็นการยืมตัวซะเยอะครับจากพวกแบบทีมใหญ่ๆอย่างฤดูกาลนี้ก็มีการยืมตัวหน้าของแยนเฮาส์นะครับผมกองหน้านอร์เวย์แต่ยืมตัวมาจากทางด้านของไอทรัทแฟรงก์เฟิร์ตนะครับซึ่งเอามาก็คุ้มครับเล่นดีฮะขณะที่กองกลาง playmaker ของทีมอย่างแพทริกเบิร์กครับตัวนี้ก็ยังไม่ย้ายไปไหนครับยังคงอยู่กับทีมตอนแรกผมก็ดูแล้วลุ้นอยู่นะว่าจะย้ายเมื่อไหร่ครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเล่นค่อนข้างจะดีโดดเด่นขึ้นมาเลยนะอ๋อแล้วก็มีเสริมทางด้านของฮาคอนเอฟเยนนะครับกองกลางจากบรอนบี้นะฮะซื้อมา สองจุดห้า ล้านยูโรอีกหนึ่งรายด้วยตัวนี้มาเล่นในครึ่งฤดูกาลนี่ก็โอ้เล่นดีเลยครับใช้ได้ฮะโบโดกริมมีการเสริมทัพที่ดีนะครับผมถ้าพูดถึงสภาพทีมจริงๆก็ต้องบอกว่าโบโดกริมดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับทั้งเกรดตัวผู้เล่นเอ่ยอะไรเอ่ยหลายอย่างแต่อย่าลืมนะครับว่ากลางสัปดาห์นี้โบโดกริมมีเกมสำคัญใน ยู ซี แอล นะครับต้องต้องบอกว่ายังไงซะวินาทีเนี่ยโบโดกริมอ่ะ เน้นเกมยุโรปมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้เมื่อไหร่นี่โอ้โหเงินทั้งนั้นมหาศาลครับเกมลีกแต้มมันยังห่างตั้ง เจ็ดแปด แต้มครับมันยังมีเวลาครับแพ้ยังไม่เสียหายเอาตรงๆนะแต่แมตช์นี้ผมว่าโบโดกริมเนี่ยขอแค่เสมอก็น่าจะพึงพอใจครับขณะที่ไวกิ้งเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นโอกาสอะจะฉวยได้หรือเปล่าเท่านั้นกับแมตช์ที่ผมเชื่อว่าโบโดกลิมเนี่ยคงมาเน้นตั้งรับแล้วก็เสมอคงไม่ได้ว่าสู้เต็มที่เต็ม max อะไรแต่ไวกิ้งเนี่ยไม่มีอะไรให้ห่วงครับเล่นในบ้านถ้าใส่เต็ม max เต็มที่จริงๆเนี่ยนะไวกิ้งผมว่าสู้โบโดกลิมได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับอัตราต่อรองเปิดมาเนี่ยเสมอทีมเยือนครับโบโดกลิมนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยจบเสมอก็ไม่มีใครเจ็บตัวมุมเสมอถือว่ามีไม่ใช่น้อยครับแต่ถ้าจะมีใครชนะผมยังขอมีใจไปทางฝั่งเจ้าบ้านมากกว่านะเพราะว่าบอลเล่นเต็มที่ศักยภาพทีมไม่ได้หนีกันมากแถมทางฝั่งทีมเยือนโบโดกลิมเนี่ยมีกังวลในเรื่องของเกมกลางสัปดาห์ด้วยคู่นี้ผมขอเชียร์ทางด้านของไวกิ้งเจ้าถิ่นนะครับในราคารองเสมอครับผมคู่นี้ไม่เสียตังค์แน่นอนนะฮะ คู่ถัดมาคู่ที่สามครับไปดูฟุตบอลโคปาอิตาเลียกันสักหน่อยครับรอบตีสองสิบห้านาทีครับทีมใหญ่เตะนะฮะก็เป็นนาโปลีครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมเดนานะครับนาโปลีนี่เปลี่ยนโลโก้สโมสรด้วยนะเออใครว่างๆลองเข้าไปดูครับโลโก้นี่ไม่คุ้นตาซะเลยก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเพื่อแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่านะฮะเพราะฤดูกาลที่แล้วผลงานไม่ดีครับนาโปลีเนี่ยพวกเขาจบเป็นอันดับสิบของลีกเลยนะครับดังนั้นเนี่ยฤดูกาลนี้ไม่มีได้ร่วมจอยบอลถ้วยยุโรปอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยครับโอ้ไม่ค่อยคุ้นนะฮะกับสถานการณ์แบบนี้กับทางฝั่งนาโปลีนะครับก็ในช่วง pre-season เนี่ยมีการอุ่นเครื่องเยอะอยู่ครับประมาณห้าเกมได้ผลงานของนาโปลีเนี่ยชนะสี่แล้วก็แพ้หนึ่งเกมในเกมล่าสุดคือแพ้กับกีโรนานะครับอันนี้พูดถึงเกมช่วง pre-season นะที่อุ่นเครื่องนะครับผมขณะที่ทางฝั่งของโมเดนาครับก็พวกเขาเป็นทีมจากลีกรองนะครับซึ่งก็คือกันโชซีรีบีนั่นเองนะฮะฤดูกาลก่อนเนี่ยจบอันดับเดียวกับนาโปลีเลยครับก็คืออันดับที่สิบนะครับผมก็ไม่ได้เพลย์ออฟไม่ได้อะไรครับช่วง pre-season เองก็ไม่ได้เตรียมทีมเยอะอะไรมากมายครับอุ่นเครื่องไปสามเกมครับชนะสองเสมอหนึ่งละล่าสุดเนี่ยมีเสมอกายาลี่นะครับทีมในซีรีอามาด้วยและการเจอกันของทั้งสองทีมต้องบอกว่าโอ้โหไม่ได้เจอกันนานมากครับครั้งหลังสุดที่เจอกันนี้ตั้งแต่สมัยนาโปลียังอยู่ในซีรีส์ บี เลยนะครับผมในยุคที่ถ้าใครจำกันได้คือเป็นยุคที่ทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยถูกปรับให้ตกชั้นมานะครับมาเล่นซีรีส์ บี หนึ่งฤดูกาลด้วยนั่นแหละเป็นฤดูกาลที่นาโปลีกับโมเดนาได้เจอกันครั้งหลังสุดนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยนาโปลีก็เลื่อนชั้นขึ้นมาพร้อมกับยูเวนตุสเลยนะฮะแต่ว่ากินกันไม่ลงนะสำหรับทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกันไปทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับในฤดูกาลนั้นส่วนสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นครับนาโปลีครับตัวหลักยังอยู่กันครบแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของควิชาควารัสเกเลียสตานิสลาฟโลบอตกามาเตโอโปลิตาโนนะครับผมโจโจรัสปาโดรีอันเดรามานีสปินาโซล่านะฮะแฟรงค์อากินซ่าโอ้อยู่ครบครับผู้รักษาตัวอย่างอเล็กซ์เมเรสก็ยังอยู่กับทีมครับโคนเคซุสนะฮะอ๋อเอาอย่างนี้ละกันตัวอยู่ครบหมดเลยครับแถมมีการเสริมทัพมาด้วยนะฮะในบางส่วนอย่างล่าสุดก็ไปคว้าแบ็กอย่างราฟามารินนะครับจากมาดริดมาด้วยค่าตัวสิบสองล้านยูโร ฤดูกาลนี้ถ้าฟอร์มไม่มาก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับสำหรับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะฮะขณะที่ทางฝั่งของโมเดนาผมขอผ่านได้ไหมอ่ะเออผู้เล่นนี่ไม่รู้จักเลยครับทีมระดับซีรีส์บีผมไม่ได้ตามฮะแต่เอาเป็นว่าเท่าที่ดูๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ครับตัวหลักๆแกนหลักของทีมเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นนักเตะอิตาลีนะฮะแทบจะทั้งสิ้นแต่ไม่ใช่ตัวทีมชาติอะไรใดๆนะครับแล้วก็จะมีผู้เล่นต่างชาตินะฮะผมปะปนอยู่บ้างปะปลายอะไรแบบนี้นะครับผมโมเดน่าผมขอผ่านนะเรื่องตัวผู้เล่นครับไม่มีความรู้จริงๆเราคงต้องมาโฟกัสกับทางฝั่งเจ้าถิ่นนาโปลีครับว่าวันนี้นะฮะผมคือด้วยความที่มันเป็นฟุตบอลถ้วยครับพวกเขาเนี่ยจะเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนครับรวมไปถึงมันเพิ่งจะเปิดฤดูกาลนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแมตช์แรกครับอาจจะนะอาจจะอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะจัดชุดใหญ่ใส่เต็มหรือว่าจะเอานักเตะสำรองลงผสมโอ้โหคาดเดาลำบากจริงๆครับบอกตรงๆเลยแต่ถ้าเกิดผมดูจากสถิติที่ผ่านมานะเกี่ยวกับรายการนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมมักจะเห็นนาโปลีเนี่ยค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังกับการคว้าถ้วยรายการโคปาอิตาเลียนะครับผมแล้วผู้เล่นเองเนี่ยก็ยังอยู่กันครบครับตัวหลักๆอยู่ครบช่วง pre-season เองเนี่ยก็เอาลงกันแบบแทบจะทุกนัดนะครับตัวจริงเนี่ยลงกันครบเลยนะฮะโดยเฉพาะไอ้แมตช์ที่อุ่นเครื่องล่าสุดเจอกับกีโรนานี่จัดชุดใหญ่ลงแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยคิดอยู่ว่าด้วยความที่นาโปลีฤดูกาลก่อนผลงานไม่ดีนะฮะฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างให้กับแฟนบอลเนี่ยรู้สึกแบบว่าชื่นอกชื่นใจกันซะหน่อยอ่ะเออพวกคุณพอจะเข้าใจกันใช่ไหมปีก่อนกูทำไว้ไม่ดีเพราะฉะนั้นปีนี้กูก็คงต้องแบบต้องต้องทำให้มันดีขึ้นหน่อยอ่ะอย่างน้อยที่สุดครับแมตช์เปิดสนามเจอกับทีมรองบอลมันไม่ควรจะแพ้นะฮะหรือแบบชนะยากเย็นอะไรแบบนั้นนะครับไม่ควรจะต้องง่ายๆอ่ะฮะอืมขอแค่จัดตัวชุดใหญ่ลงผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรถึงแม้ว่าอัตราต่อรองอาจจะเปิดมาแพงสักหน่อยค่อนข้างแพงครับคู่นี้นาโปลีต่อสองลูกแต่ผมว่าแมตช์เปิดสนามทั้งทีมาวันนี้นาโปลียิงถึงนะอย่างน้อยอ่ะสองลูกมีอ่ะไม่เสียตังค์ละกันนะฮะแต่จะสามจะสี่หรือเปล่าก็ว่ากันไปแต่ผมว่ายิงถึงนะในความรู้สึกผมคู่นี้ก็ผมเชียร์นาโปลีเจ้าถิ่นละกันนะครับในราคาสองลูกถ้วนนะฮะ และคู่สุดท้ายส่งท้ายคลิปนี้ครับโอ้โหอันนี้นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดประจำค่ำคืนนี้เลยนะฮะเตะเร็วด้วยเวลาสามทุ่มที่เวมบลีย์นะครับกับฟุตบอล เอฟ เอ Community Shield ของอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมแชมป์บอลถ้วยกับแชมป์บอลลีกครับวันนี้เจอกันแล้วนะฮะผลงานฤดูกาลก่อนนี่คงไม่ต้องถามนะในฟุตบอลลีกเป็นยังไงแมนซิตี้ก็ได้แชมป์ไป ขณะที่แมนยูก็อืมตามนั้นละกัน ส่วนผลงานในช่วง pre-season เอาจริงๆไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แพ้เยอะมากเลยฮะ เออ ก็อ่ะทางฝั่งแมนซิตี้ pre-season สี่ เกมครับ แพ้ สี่ ชนะ หนึ่ง ครับ มีชนะเชลซีเกมล่าสุดเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนขณะที่แมนยูครับ ผลงาน pre-season เนี่ยเตะไปทั้งหมดกี่เกมเนี่ยห้าเกมนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม ครับ เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลนะฮะศูนย์ต่อสามนะฮะเตะที่สหรัฐอเมริกามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ส่วนการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งคู่ครับ ไม่นานนี่เองครับผม ยี่สิบห้า พฤษภาฟุตบอล เอฟ เอ ครับ รอบชิงชนะเลิศนะฮะ อย่างที่ทราบกันครับแมนยูเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนในฟุตบอลลีกครับผม คือผลงานตรงกันข้ามเลยครับแมนซิตี้เก็บเช็คบิลแมนยูได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับ เกมเหย้าชนะ สามหนึ่ง เกมเยือนชนะ สามศูนย์ นะฮะผม เอาจริงๆ ถ้าพูดถึงสถิติเนี่ยแมนซิตี้ดูดีกว่าแน่นอน ซึ่งก็ไม่แปลกอะไรครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้นะครับผม ทางฝั่งแมนซิตี้ก่อนนะฮะ วันนี้พวกเขาเนี่ยอาจจะต้องรอเช็คฟิตทางด้านของโรดรีนะครับว่าจะหายเจ็บกลับมาทันหรือไม่ รวมถึงนะครับผมกองหลังนะฮะอย่างอิซาคาโบเร่นะครับที่เราอาจจะเห็นว่าเล่นให้กับลูตันเมื่อฤดูกาลก่อนเต็มเต็มฤดูกาลเลย แต่จริงๆเป็นเด็กแมนซิตี้นะครับปล่อยยืมตัวไปก็แมนซิตี้ดึงกลับมาใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะอะไรยังไงครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมนี่ขนาดข้ามฤดูกาลมาแล้ว ตัวเจ็บยังมีเพียบเลยนะครับ เอาเฉพาะตัวที่ลงไม่ได้แน่ๆครับไทเรลมาลาเซีย รามุส ฮอยลุน อันนี้คือ สอง ตัวหลักที่ลงสนามไม่ได้นะครับ ขณะที่กองหลังครับผมดาวรุ่งที่เพิ่งซื้อมาจากลิวสดๆร้อนๆครับในวัย สิบแปด ปีอย่างเลนี่โยโรครับวันนี้ก็จะไม่สามารถลงสนามได้เช่นกัน ซึ่งไอตัวเนี้ยถ้าผมบอกค่าตัวไปคุณจะตกใจครับแมนยูซื้อเด็ก สิบแปด จากลิวมาในราคา หกสิบสอง ล้านยูโรครับผม แล้วนั่นตำแหน่งกองหลังด้วยนะ ไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันเดี๋ยวรอดูครับอาจจะเป็นตัวที่ดีก็ได้ นอกจากนี้ครับจอห์นนี่อีแวนวิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กไกวร์ลูกชอรวมถึงอารอนวานบิซาก้าครับนักเตะแผงรับทั้งสิ้นเลยนะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บซึ่งอาจจะต้องรอเช็คฟิตนะฮะสำหรับห้ารายหลังว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าข้อดีคือเกมรุกยังอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาแต่เกมรับนี่ลุ้นเหนื่อยเลยคราวนี้เราไปดู line up ที่ทั้งสองทีมคาดว่าจะจัดทีมลงสนามกันหน่อยนะครับผมกุนซือหัวเหม่งทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งฝั่งแมนยูครับเอริกเทนฮากวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่าเซนเตอร์ฮาฟครับถ้าวิกตอร์เลเดเลฟผ่านฟิตได้ครับจะลงจับคู่กับลิซานโดรมาร์ติเนสแบ็คขวาเดียโก้ดาโลแบ็คซ้ายลูกชอครับกลางรับคู่เป็นคาซิมิโร่กับคอบบี้ไมนูกลางรุกสามตัวเป็นอามัดดิโอโลบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดหน้าเป้าจะใช้เป็นจอร์ดันซานโชนะครับผมน่าจะเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปนะครับวันนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นสเตฟานออเตกา เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นมานูเอล อาคันยี่กับรูเบน ดีแอส แบ็คขวาริโก้ ลุยส์ แบ็คซ้ายเป็นยอสโก กวาดิออล แผงกลางรับครับเป็นเควินเดบรอยกับแมตเทโอโควาซิชครับ กลางรุกเป็นออสการ์บ๊อบ เบอร์นาโดซิวา แล้วก็แจ็คกีลิส ส่วนหน้าเป้าแน่นอนครับ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ ซึ่งริโก้ ลูอิสเองเนี่ยในตำแหน่งแบ็คขวาของแมนซิตี้อาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาเรานะครับ เป็นนักเตะวัย สิบเก้า ปี จากอะคาเดมี่ของเรือใบเองเลยฮะผมบอกเลยว่าดูจากช่วงพรีซีซั่นนะครับ ฤดูกาลนี้เนี่ยแมนซิตี้ดันเด็กขึ้นมาเล่นเยอะแน่นอน ซึ่งนอกจากริโก้ ลุยส์แล้วเนี่ยยังมีกองกลางอย่างนิโก้ โอเรลี่อีกหนึ่งราย เดี๋ยวคอยดู ผมว่าวันนี้ก็น่าจะได้ลงครับ และนอกจากนี้แล้วแมนซิตี้ก็ยังดึงตัวเจมส์แมคคาที่นะครับ คือมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะ โอ้โห ใครที่เห็นแมคคาที่เล่นเมื่อฤดูกาลก่อนกับเชฟยูนะฮะ เล่นดีโดดเด่นเลยครับ นี่เด็กแมนซิตี้นะครับ ซึ่งถึงวินาทีเนี้ยนะ ผมบอกเลยว่าอีก หนึ่ง สอง สาม ฤดูกาลนับจากนี้ไปแมนซิตี้จะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าไอ้พวกนักเตะเยาวชนนะครับที่แมนซิตี้เนี่ยปลุกปั้นมาอย่างดีนะครับ มันเริ่มจะออกดอกออกผลละ หลายๆตัวอายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครับ ส่งไปเล่นกับทีมเล็กๆครับ ไปเล่นเป็นตัวหลักนะฮะ ของทีมเล็กๆครับ แล้วก็เล่นดีด้วยครับ พอบ่มเพาะจนถึงวัยสัก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เริ่มใช้งานได้จริงแมนซิตี้ก็เอากลับมาครับผม คือเรารู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยแมนซิตี้มันมีการเสริมทัพเหรอวะ มีตัวดีๆเข้ามาเต็มเลย ปรากฏเอาไม่ใช่ครับ มันตัวปล่อยยืมทั้งนั้นครับ แล้วเอาคืนมาครับ อื้อหือฉลาดมากครับผม คือลงทุนซื้อตัวแพงๆในช่วงฤดูกาลแรกๆนะ ทางฝั่งของอ่ากลุ่มทุนจากตะวันออกกลางครับ แต่ว่าจริงๆเราแอบซุ่มนะฮะ มีการซุ่มแบบว่าปลุกปั้นนักเตะระดับเยาวชนไว้เยอะเลยทีเดียวครับ ขณะที่แมนยูมีไหม ก็ต้องบอกว่ามีครับ แต่ไม่ได้เยอะเหมือนแมนซิตี้ครับ อย่างมาก สองสาม ตัว แต่แมนซิตี้เนี่ยสามารถสร้างเป็นทีมได้อีกทีมเลยนะฮะ อ่ะ คราวนี้ครับกลับมาดูแมตช์นี้กันก่อนดีกว่า ถ้าพูดถึงฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ครับ แมนยูเตะบ่อยกว่าแมนซิตี้เยอะนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคุมทีมครับ แหมเตะแทบจะทุกปีครับ ดังนั้นประสบการณ์ใน ฟุตบอลรายการคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยก็แน่นอนครับ แมนยูมีประสบการณ์มากกว่า แต่ศักยภาพทีมณตอนนี้นี่ไม่ต้องสืบครับ แมนซิตี้ดูดีกว่าแบบมากมายมหาศาลจริงๆ ถึงแม้ว่าในช่วงพรีซีซั่นผลงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันคือการลองทีมครับ ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสดูจริงๆนะฮะ จะเห็นได้เลยว่าเป๊ปเนี่ยลองอะไรแปลกๆเยอะครับ โดยเฉพาะการขึ้นเกมทางริมเส้นครับผม จะเห็นว่าแมนซิตี้เนี่ยคือแบบว่ามีการขึ้นเกมทางริมเส้นที่แบบรวดเร็วเนี่ยบ่อยครั้งมากๆครับในช่วงฟุตบอลพรีซีซั่นที่ผ่านมานะ แต่คราวนี้มาดูของจริงแล้วอ่ะผมว่าเป๊ปเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะครับผมทีเด็ดเนี่ยที่เอาไว้ปล่อยกับแมนยูในวันนี้ครับ คือมันเป็นเหมือนการเอาฤกษ์เอาชัยครับสำหรับฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะ วันนี้แมนซิตี้ต่อหนึ่งลูกครับทางฝั่งแมนยูเนี่ยผมไม่ได้ดูฟอร์มผมยอมรับเลยนะฮะแต่ถ้าดูจากศักยภาพตัวผู้เล่นนะครับซึ่งแน่นอนแมนซิตี้เหนือกว่าแถมสภาพความพร้อมก็มีมากกว่าครับแมนยูตัวเจ็บเยอะครับตัวจริงไม่พร้อมหลายตัวแมนซิตี้วันนี้ดูดีกว่าและผมเชื่อว่านะคือมันก็แค้นอยู่นะเมื่อสองเดือนก่อนนี่แหมแกมาชนะฉันอะเออในฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบชิงดูซิเนี่ยฉันอดได้ถ้วยใบนี้เลยอืมแมนยูครับวันนี้ไม่น่าสู้ได้ครับผมว่าแมนซิตี้กดยับเลยครับ สอ องศูนย์ คือสกอร์ที่คาดครับ คู่นี้ใส่แมนซิตี้ได้เลยนะฮะ และทั้งหมดนี้ครับคือทั้ง สี่ คู่ที่ผมหยิบยกมาพูดคุยในค่ำคืนนี้นะครับผมมาทวนอีกสักครั้งหนึ่งนะ คู่แรกครับผมให้อยู่ต่อลีดเจ้าถิ่นราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่ที่สองครับผมให้อยู่ไวกิ้งนะครับเจ้าถิ่นราคารองเสมอครับ คู่ที่สามครับผมให้อยู่ต่อนาโปลีนะครับผมในราคาต่อสองลูกแพงหน่อยแต่น่าจะมานะครับ คู่สุดท้ายครับผมให้อยู่ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาหนึ่งลูกนะครับผมว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากอะไรครับผมส่วนกิจกรรมทายผลในวันนี้นะครับผมสามคู่ผมขอตัดคู่เตะเร็วสุดอย่างลีดกับปอร์ตสมัตออกแล้วกันเนาะเดี๋ยวบางคนเนี่ยจะมาร่วมกิจกรรมไม่ทันครับผมก็เหลือแค่สามคู่นะครับคือทางด้านของไวกิ้งโบโดกลิมนาโปลีโมเดนาแล้วก็แมนซิตี้กับแมนยูแล้วกันนะครับทายสกอร์ให้ถูกต้องติด แฮชแท็กบูมบอลเต็งให้ครบถ้วนครับสำหรับสมาชิกของผมทายถูกรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะผมบอกแล้วใครเป็นครอบครัวเดียวกับผมนี่ลุ้นเงินหมื่นทุกวันนะครับขณะที่ บุคคลทั่วไปฮะเอาไป สามพัน บาทพอแล้วกันนะสำหรับการทายสกอร์สามคู่นะครับส่วนคู่ปลอบใจในวันนี้สองร้อยบาทผมขอยกไปที่แมนซิตี้กับแมนยูแล้วกันนะครับผมไม่ยากเลยฮะคู่บิ๊กแมตช์ขนาดนี้ต้องเอามาเล่นสักหน่อยนะขอผลในเก้าสิบนาทีเท่านั้นนะครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับผมไม่มีใครได้รับรางวัลจากผมนะสเปนกับฝรั่งเศสจบเสมอ สามสาม นะครับในเก้าสิบนาทีผมก็คิดว่าคงไม่มีใครทายถูกแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้มาร่วมสนุกกันใหม่ละกันนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับช่องของเซียนบูมบอลเต็งนะครับผมกิจกรรมดีๆมีทุกวันข้อมูลดีๆมีให้คุณทุกวันเช่นกันครับผมเจอกับผมใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ